สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะแอดขอเก็บความประทับใจที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะของน้องไรอันนะคะ และก็สามหนุ่มเลยนะคะ อาร์ เอส เอฟ ค่ะ มาฝาก เอฟ ซี กันเลยค่ะ ขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะ คุณเบนซ์เถิดเทิงค่ะ ขอเก็บภาพความประทับใจนี้มาไว้ในช่องนี้นะคะ เพื่อจะได้เอาไว้ดูได้นานๆค่ะ ความประทับใจนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เล็กๆของคนคนหนึ่ง แต่เป็นความประทับใจที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ น้องนะคะ น้องไรอันและน้องซันน้องฟอร์มนะคะ ไปทำบุญที่วัดค่ะ แต่มีน้องคนหนึ่งนะคะ นั่งร้องเพลงเพื่อรอรับให้ผู้มีจิตศรัทธานะคะ มาทำบุญแล้วก็มอบเงินให้น้องนะคะ แต่เมื่อน้องไรอันเห็นนะคะ น้องไรอันก็เข้าไปช่วยทันทีเลยค่ะ แอดเองนะคะ ประทับใจมากๆค่ะ อยากประชาสัมพันธ์นะคะ ให้ทุกคนรู้ว่าจิตใจของน้องนะคะ น้องเป็นจิตเป็นคนที่มีจิตใจดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีมากๆนะคะ น้องร้องเพลงแล้วก็มีผู้มีจิตศรัทธานะคะนำเงินมาให้น้องที่นั่งร้องเพลงอยู่นะคะ และร้องเพลงจบหนึ่งเพลงนะคะ น้องก็บอกว่าโอเคนะไปแล้ว แต่เมื่อได้ยินเสียงเรียกมาบอกว่าขออีกสักหนึ่งเพลงได้ไหม และจะบริจาคให้น้องเพิ่มอีกหนึ่งร้อยน้องไรอันและน้องซันน้องฟอร์มนะคะ ก็เดินกลับมาค่ะ เดินกลับมาร้องให้ให้น้องอีกหนึ่งเพลงนะคะ เป็นภาพที่ประทับใจมาก สิ่งเล็กๆของน้องที่ทำให้น้องคนหนึ่งได้มีรายได้นะคะ นี่แหละค่ะ คือความยิ่งใหญ่ในใจของคนค่ะ น้องไรอันนะคะ มีจิตใจที่ดีค่ะ เป็นคนดีและมีน้ำใจมากๆเลยนะคะ แอดชื่นชมและประทับใจมากๆค่ะ อีกหนึ่งความดีที่ทำแบบง่ายๆของน้องทำให้เด็กคนหนึ่งนะคะ ประทับใจในตัวน้องมากๆ และ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้เห็นภาพนี้นะคะ อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าน้องไรอันกาจบัณฑิตนะคะ เป็นเด็กดีมากๆเลยนะคะ นับถือน้ำใจและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของน้องไรอันกาจบัณฑิตค่ะ ไรอันกาจบัณฑิตไม่เคยทิ้งใครนะคะ และก็ช่วยเหลือทุกคนที่น้องได้เห็นนะคะ และสามารถช่วยได้ด้วยหัวใจของน้องเลยนะคะ น้องเป็นคนดีนะคะ ฝากติดตามน้องกันไปยาวๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ